สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Dead by Daylight กันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้อยู่กับ The Spirit หรือว่ารินยามามุกะของเรานั่นเอง ผมซื้อมาใหม่เลย เมื่อคืนก็ลองเล่นให้ดูแล้ว <laughs> ได้เข้ามาดูนะ น่าจะ เข้ามาดูกันน้อยตีหนึ่งเมื่อคืนนะ มาดู perk ที่เราใช้กันนะ ก็จะมีเป็นโทเทมไฟนะ เป็นกินความหวัง แฮกรูนควบคุมฝูงชนแล้วก็อันนี้เอามาถ่วงเครื่องนะเป็นเสียงเพียงทะเลจากท้องทะเลของสตาโกะนั่นเอง มาใช้คู่กันนี่ แล้วก็ add-on นะก็จะมีเป็นดอกซากุระแห้ง กับเซนโคฮานาบิ ส่วนเครื่องเส้นก็เอาเพิ่มเลือดมานะ เพราะว่าเราจะใช้ คืนกินความหวังในการโมลิอยู่แล้ว เราไม่ต้องเอาโมลิมา เดี๋ยวไปเจอกันในเกมเลยนะฮะ มี ไอเนียนะเอาไฟฉายมาเนียใส่ตัวตาม จำไว้นี่คือเป้าหมายของเรา เราต้องเก็บคนที่มีไฟฉายก่อนนะแม่มันจะเล่นยาก เนียใส่เสื้อกล้ามแล้วจำไว้ ดูเอาเพิ่มแต้มกันมาเฮ้ย โอเค หลุมเกิดบ้านเล็ก โรงเรียนอนุบาลเบคแฮม สุดยอด นี่ เฮ้ยอันนี้ไม่ใช่บ้านเล็ก แบบนี้บ้านเล็กอยู่ตรงไหนวะ อ๋อนี่ไง ดูเครื่องไกลก่อนนะเฟดไป ลีออนเอฟแคนเนดี ละไม้ เฮ้ยลีออนก็มีไฟฉายหรอ ไม่ได้ละ เราปล่อยให้เขาส่องไว้ก่อนนะ ไปวิ่งไป เรียบร้อยสามไม้ ลีออนสามไม้ แขวนตรงนี้เลย อ้าวช่วยกันเร็วมาก ช่วยเสร็จแล้วอะเครื่องเสร็จแล้ว เห็นแดงๆนึกว่าเซอร์ มาตี้ ไอ้นี่อะ เฮ้ย ปาดไปคมๆเมื่อกี้เห็นมีคนอยู่ตรงนี้นะ ดีออนเหรอวะ โอเคไม่มี ไปดูเครื่องใต้บ้านหน่อย เปลี่ยนไป เราอยู่ใกล้จัดนะ ยังกินความหวังไม่ทำงาน ฟันหลังเข้าไป เอ้ยไม่ได้เอาทานามาเนาะ ได้ถ่วงเกมสักหน่อย เฮ้ยไม่โดน ไม้ตรงนี้ลีออนเล่นไปแล้วนะ เนี่ย อันเนี้ยเสื้อกล้ามก่อน ไอ้นี่มีไฟฉาย ไปขอติดกันเลย คันสอง ช่วยกันเร็วนะ ไปฮะ เรียบร้อย ไอเนี้ยตายนะ ใช่เปล่าตายปะ ตายดิ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ เฮ้ย ใครยืนส่องไฟฉาย ใครมันยืนส่องไฟฉาย เอาวะ The Invisible Man เอาดีๆแค่ส่องไฟฉายนะ ชาเดต เฮ้ย ไหนวะ ใกล้ๆเลยจะขอติดกันเลย ลีออนอยู่ไหนลีออนต้องช่วยเพื่อนแล้วนะ เพื่อนจะตายหมดละ ไปตายสวย นี่ข้างหน้านี่ข้างหน้านี่ พี่เนียมานี่แล้ว เราไหม หลังขาด โอ้โห เรา โอลิเอเนียไม่ได้ มันเพิ่งขั้นสอง ไปรับลีออนกัน ลีออนอยู่ไหนเอ่ย จบเร็วมากตอนนี้ นี่มาหลบอยู่นี่เอง หยิบไป แขวนหมดนะแขวนหมดไม่ปล่อยรอด ผมเกิดบันเล็กดูซิจะเจอหลุมไหมเรา หลุมเด้งขึ้นมา ตรงนี้แหละ นั่นไง กระทืบเข้าไป เรียบร้อย จบเร็วนะ เดี๋ยวมาเจอกันอีกตาหนึ่งมา เปลี่ยน add-on นะ เอาเป็นเซนโคฮาราบิมาเหมือนเดิมนะ แล้วก็ เปลี่ยนเป็นแหวนจากไก่แก่ลูกปลาช่อนนะ นี่ มันจะทำให้เรา เคลื่อนที่เร็ว 25% ตอนที่เราหายตัวบ้านทอมสัน โอ้โห แม่งโคตรโล่ง มุมกล้อง <laughs> มุมกล้อง ใครทำมุมกล้องวะ อ่ะ ทำลายไม้ตรงนี้ ขึ้นบนบ้านนะ ไปไหนดีวะเนี่ย ไปเครื่องไกลก่อนนะ เคส เมื่อกี้เห็นนะ มี แอชลี่กับใครวะ เอาไปฉายมา รีบโดดนะ รีบโดดหน้าต่าง เมื่อกี้มีคนเปิดกล่อง ไม่มีม้าวะ เฮ้ย <laughs> หมาน่ารำคาญ มีคนอยู่ข้างบนนะ ตกบันได ตายเถอะ โชว์เหนือโชว์เหนือ ไปไหนวะ หาไม่เจอละ หายเลยวะ เปลี่ยนไปเครื่องอื่นเนี่ย เนี่ย เนี่ย เจอผีหลอกวิญญาณหลอน ไม่อ้าลงไม้ว่ะ เนี่ยไม่น่าวะ อยู่บนบ้านนะเมื่อกี้รีบโดดลงไปนะ สองเครื่องแล้วอ่ะเร็วจัง เร็วเกิน เคส เคสดินสัน จะขอจะไหนวะ หนึ่งสแต็ก โอ้โดนไฟอยู่ตรงนี้ ชอบมาช่วยกันใกล้ๆอ่ะ เมื่อกี้มีคนอยู่นะ แอสลี่ ไม่สนใจแอสลี่นะเราจะตามไม่เนี่ย ข้อหาที่มันรู้มาก รีบฟันไหมเราอ่ะ สกิดปลายหลังนะ ยังไงวะสกิดปลายหลัง แอดลี่มีไฟฉาย มันเล่นไฟอยู่ตรงนี้วะ ส่องไฟจะมาส่องไฟ แต่มันไม่เนียนเนี่ย ช่วยเร็วมาก เรียบร้อย เฮ้ยแทงหลัง โอ้โหโคตรแย่ แฮร์รี่อะ วีรบุรุษนักส่องไฟนี่ อยากส่องใช่ไหม อยากส่องก็ไปส่องไกลๆไม่ใช่มันแสบตานะรู้ปะ อยู่ข้างบน เคส เคสมึงไม่รอดแล้ว เปิร์กมงเปิร์กม้า เนี่ยตายแล้ว ก็จริงเคสมี perk ม้านอนอยู่ข้างบนอะดีกว่า มันแสบตานะแอดลี่ ทันปะวะ เฮ้ยเฮ้ย หยุดนะตะขอเท่ๆ ไปไหนเคส มา แอดลี่อยู่ไหน แอดลี่ มันมีคนอยู่ตรงนี้ได้ยินเสียงร้องอยู่ อาจจะในบ้าน น่า เฮ้ย ไม่ตายเหรอ สะกิดปลายหลัง มา อยู่ไหนแอดลี่ นอนไหมแอดลี่ อยากส่องไฟฉายใช่ไหม ปล่อยแห้งตายตรงนี้นะ ปล่อยแห้งตายดีวะ มาคอนเด็ด คอนเด็ด ได้ไหมหลุดไหม ไม่หลุดอีกทีนึงอีกทีนึง เอาดิ เราต้องออกห่างนะ เรียบร้อยขั้นสอง แอสลี่ อย่ามีลมไม้นะ อ้าวโหมีจริงด้วยว่ะ คิดไปแล้วแต่ไม่น่าไม่เชื่อไม่น่าเชื่อมันจะมีจริงไง ลีลาเยอะ คอเด็ดอยู่ไหน แผ่นแอลลี่เลยแล้วกัน เผื่อๆมีลูกเองอีกอะ นั่นไงมีคันเร็ว บ้าเอ้ย มีคานเร็ว มันไปไหนอะ เข้าบ้านเหรอ เดี๋ยวมันล้มตรงนี้มันไม่น่าไปไหนได้ไกลดิ อ้าว จบเลย หายทั้งคอเลจทั้งแอดลี่ ก็มันล้มตรงนี้ใช่ไหม ที่ที่มันน่าจะไปได้ ขอบแมป ถ้ามีคันเร็วน่าจะคันเข้าบ้านนะ ขึ้นข้างบน ส่องดูกัน อ้าว หายเลยวะ เฮ้ย เขาเด็ดเอาเรื่อง ได้ยินเสียงนะ อ๋ออยู่ในแมส ออกซ้าย แพทลี่น่าจะเปิดประตูได้แล้ว แผนเข้าเน็ตเลย ปล่อยแอลลี่ไป ออกจากก่อน ออกละแอลลี่ เราต้องเหลือผู้รอดชีวิตไว้หนึ่งคนใช่ไหมเอาไว้เล่าเหตุการณ์ ถ้าเราเฟดมาแล้วครับมันยืนหน้าประตูอย่างเงี้ย น่าจะได้เหรอ <laughs> แต่หมดก่อนไง เราต้องเหลือผู้รอดชีวิตไว้เล่าเหตุการณ์คนนั้นจริงไหม นะครับก็สำหรับวันนี้ขอจบไว้เท่านี้แล้วกันถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย